ด้านหน้าเป็นพระพุทธรูปปางปฐมเทศนาขนาดใหญ่นะครับ กว้าง 32 เมตร สูง 56 เมตรครับ อยู่ในอริยาบถนั่งขัดสมาธิ จีบนิ้วเป็นรูปวงกลม สวยงามมากนะครับด้านหลังเป็นภูเขาครับผม วัดถ้ำเขาปางครับ อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีนะครับผม ดอกไม้กับน้ำมันเติมตะเกียงนะครับผม เราก็มาไหว้พระตรงนี้ครับที่วัดเขาไม่ได้จุด ธูปจุดเทียนนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นจุด รับดอกไม้กับน้ำมันนะครับ บริเวณวัดก็จะกว้างๆนี้เลยอยู่ที่วัด เขาปางนะครับ องค์พระใหญ่มากนะ ด้านนี้ก็เป็นด้านหน้าองค์พระใหญ่นะครับผม อยู่หน้าเขาครับวัดถ้ำเขาปางอยู่ที่ อำเภอชัยบาดาลนะ จังหวัดลพบุรีนะครับผม ตรงนั้นน่าจะเป็นทางเข้า เดินไปด้านบน ตรงนี้ก็จะสวยๆแบบนี้เลยครับ ถ้ำเขาปางครับผม ทางขึ้นเจดีย์น่าจะลดขึ้นได้นะ เห็นเขาลงมา <laughs> ทางขึ้นก็มีพญานาคเลย สองด้านนะครับ ว่า สวยดีนะ ทางนี้น่าจะเป็นทางปากพญานาคนี่น่าจะเป็นทางขึ้นไป ทางด้านบนนะครับ ชัยบาดาลลพบุรีนะ ด้านหน้าปากพญานาคนี้นะ เป็นทางขึ้นไปบนเจดีย์นะครับ แต่เราก็กำลังจะขึ้นไปนะครับผม
ไปกำลังดีๆขึ้นไป
<laughs> ไม่ไกลเท่าไหร่นะ
ปวดหัวเข่า
<laughs> ขึ้นถึงยังไม่ถึง ลงมาก่อนแล้ว
ลงแล้วเนี่ยไปแค่เนี้ย
อ๋อ ไปเดินไปเลิศ เดินไป ด้านในปากพญานาคนี้ก็ เย็นนะมีหลังคา เป็นบันได ขึ้นไปแบบนี้นะครับ ไม่ร้อนนะครับขึ้นมาเที่ยวได้นะ ไปเหอะ ไป กินแล้วก็หาที่ทิ้งไม่ได้อีก เดินไปที่ เดี๋ยวเดินขึ้นไปด้านบนกันนะครับผมอันนี้ก็ขึ้นมาได้ประมาณ2ช่วงบันไดเองนะ แต่ไม่ร้อนนะครับเดินขึ้นมาเลย มีหลังคาเรียบร้อย อยู่อีก1 2 3ช่วงบันไดครับ ไปครับไปต่อ ตอนนี้ก็ขึ้นมาเกือบถึงแล้วนะครับ มองลงไปข้างล่างก็ สักประมาณหนึ่งแต่ก็หอบแล้วนะครับผม เหลืออีกช่วงเดียวครับ อีกหนึ่งช่วงแค่นี้ครับก็จะถึงยอดแล้วไปกันต่อเลย ขึ้นมาถึงแล้วครับ เล่นเอาหอบ ด้านบนก็จะเป็นแบบนี้ครับก็จะดี เจดีย์ด้านบนนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนดูครับผม ก็บอกให้ถอดรองเท้าด้วยนะครับ ขึ้นไปบนเจดีย์กันครับผม ตรงนี้เป็นด้านในของเจดีย์เก้ายอดนะครับ ด้านในก็มีพระพุทธรูปแล้วก็เกจิอาจารย์ ก็มีดอกไม้บูชาอยู่ด้านนี้ครับ ด้านนี้เขาไม่ได้ให้จุดธูปจุดเทียนนะ แค่บูชาด้วยดอกไม้นะครับผม ข้างในเขากว้างๆแบบนี้ครับ ขึ้นมาอยู่ที่หน้าเจดีย์เก้ายอดก็ จะเห็นด้านหลังขององค์พระใหญ่นะครับผม ทีนี้ก็เป็นอุโมงค์ที่เดินขึ้นมานะ นี่ก็เป็นบริเวณรอบๆนะครับ เจดีย์นี้สามารถขับรถยนต์ขึ้นมาได้นะ เดินก็ได้ครับขับรถขึ้นมาก็ได้ครับผม อันนี้เป็นหลวงปู่มั่นนะครับ หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ตรงนั้นก็จะเป็นทางที่ขับรถยนต์ขึ้นมา แล้วก็มีที่จอดอยู่ตรงด้านหน้านะครับผม แต่ถ้าเดินก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะ ตัวนี้ก็เป็นรอบๆครับผม เจดีย์เก้ายอด วัดเขาปางวัดถ้ำเขาปาง ตรงนี้เป็นวิวทิวทัศน์ ด้านบนสุดของเจดีย์เก้ายอดนะครับ จะเห็นมุมกว้างๆเลยวิวสวยๆนะครับผม เจดีย์เก้ายอดวัดถ้ำเขาปาง ด้านบนสุดของเจดีย์เก้ายอดนะครับ ก็มีพระแก้วมรกต3 องค์นะครับผม ด้านบนนี้ก็ปูเป็นกระเบื้องยางนะครับ แดดออกเราเดินมาไม่ร้อนนะครับ รวมทั้งขั้นบันไดด้วยนะ เป็นกระเบื้องยางนะครับ ที่เดินอยู่นี่ก็คือเจดีย์เก้ายอด ชั้นนี้ก็มีพระพุทธรูปนะครับผม ก็เป็นห้องโถงโล่งๆของ เจดีย์เก้ายอด มุมนี้เป็น สมเด็จโต สมเด็จพระอาจารย์โตพรหมรังสีนะครับผม น่าจะมี4มุมนะครับเดี๋ยวพาเดินไปดูตรงโน้นครับ ด้านนี้เป็นองค์หลวงปู่ทวดนะครับผม หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ ด้านนี้เป็นพระครูปู่เทพโลกอุดรนะครับ อยู่ด้านหลังของ เจดีย์เก้ายอดนะครับผม ด้านนี้เป็นครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับ อยู่อีกมุมหนึ่งของเจดีย์เก้ายอดครับมีครบทั้ง4มุมนะครับผม ชมเจดีย์เก้ายอดเสร็จแล้วก็ ถึงเวลาลงครับคงจะไม่เหนื่อยเหมือนตอนขึ้นมานะครับ ทางวัดก็ทำ หลังคาไว้อย่างดีครับผม ลมพัดเย็นๆนะบรรยากาศ วัดถ้ำเขาปราง ชัยบาดาลลพบุรีนะครับผม ก็ใครผ่านมาก็แวะมาชม วิวแล้วก็ไหว้พระสวยๆได้นะครับ ด้านหน้าเป็น ปากพญานาคที่เราเดินขึ้นไปบนเจดีย์เก้ายอดด้านบนนะครับ ข้างในเดินเข้าไปแล้วไม่ร้อนนะครับผมมีหลังคา ด้านหน้าก็คือพระพุทธรูปปางปฐมเทศนาขนาดใหญ่นะครับ มองมาแต่ไกลเห็นสีขาวสวย อยู่กลางหุบเขาท่ามกลาง สีขาวสวยอยู่หน้าภูเขานะครับโดดเด่นมาก วัดถ้ำเขาปรางนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปพามาเที่ยววัด ไหว้พระที่ อำเภอชัยบาดาลจังหวัด ลพบุรีนะครับผม ก็อีกวัดหนึ่งที่น่ามาเที่ยวนะครับผม ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Mongkol on tour ด้วยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับผม